การเข้าไปดูโปรไฟล์คนอื่นนะคะ แน่นอนว่าเราต้องมีเพื่อนในการใช้งาน Twitter นะคะ ด้วยกันนะคะ อาจเป็นเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่า ดารา นักร้อง ศิลปิน หรือบุคคลอื่นๆ ซึ่งหากต้องการเข้าชมใน Twitter ของบุคคลอื่นๆนะคะ ก็สามารถทำได้โดยเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ Twitter ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ Enter ค่ะ ก็จะปรากฏหน้า Twitter ขึ้นนะคะ เมื่อปรากฏหน้า Twitter เราก็ กดที่โปรไฟล์นะคะ ก็จะเจอ หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าต่างแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราไป คลิกเลือก คลิกผ่านรูปไอคอนนะคะ ใต้คำว่า forwarding นะคะ แล้วก็จะพบผู้ที่ติดตาม ทวิตเตอร์ของเรานะคะ ก็จะได้เป็นหน้าต่างอันนี้ จากนั้นก็แสดงหน้า Twitter ของคนที่เราเลือกนะคะ เราก็เข้ามาดูข้อมูลของเขาได้ดังนี้นะคะ